โอเคก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้เราอยู่ใน map ที่มีชื่อว่า The Hero Simulator นะ map นี้ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเล่นยังไง เพราะฉะนั้น เข้าไปเลย เนี่ยผมต้องตีตัวนี้ใช่ไหมอ่ะเอาตัวเล็กๆกัน ยังตีไม่เข้าเอาว่า เออ ตีไม่เข้าเลย โอ้ทำไมผมตีเบาขนาดเนี้ย โอ้โห คลิปนี้มีแต่เสียงคลิกแล้วแหละ โอเคมา มันเลือดเหลือ10แล้ว ใช้ skill ใช้ skill สิ ใช้ skill ไม่ได้ ทุกคนทำไมโอเค skill มาแล้ว นี่ได้หนึ่งได้มา1,500นะ ได้ดาวมา โอเค มี quest มี Daily GP Gem ได้3มีมินิเกม ดูสิ ผมกดทุกอันรัวๆกดอันกลางดิ ตบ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  โอ้โห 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 โคตรปิง เดี๋ยวนะทุกคน หมดแล้วเหรอ ผม โอ้ แล้วกังวูผมได้เท่าไหร่ก่อน ไม่ใช่ผมไม่ได้เลยนะ นี่มาแล้ว โอ้โห 27ถ้าเก็บครบ 2,000 จะซื้อ mythical sword ได้ แล้วผมขอเล่นอีก2รอบก่อนแล้วกัน เล่น speed เลย สามารถซื้อ game pass โดยไม่เสีย Robux เดี๋ยวผมมาดูกันนะ เนี่ย GP Gem อ๋อ 50ได้อยู่นะ โอเคว่าแต่เราต้องทำอะไรกับเกมนี้ เนี่ย สุ่ม ได้ สุ่มรอบนึง เกลือ โอ้เกลือ ต่อไปเพชรแบนเนอร์ ใช้ผี แต่ผมไม่มี เพราะฉะนั้นข้ามไป อ่ะ ผมใช้คุณนายละ ไปตบอีกรอบเลย ไปตบมอนอีกรอบ นารูโตะ ใช้ skill ใช้ skill skill มาแล้วนี่โอ้โหรอบนี้ผมตี 1.4 นะ ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ตรงนั้นโอ้โหเลือด 6,000 ใครจะไปตีได้ก่อน ใกล้แล้วอีกนิดนึง ได้มา 1,500 ว่าแต่นี่ดาวเอาไปทำอะไรก่อน Achievement Train เมื่อกี้ผมเผลอไปกดโดน Auto Train โอเคเข้าไปเลย โอ้ได้เพชรแล้ว ทุกคนผมเข้ามากับคนเทพๆแล้วผมก็ได้เพชรโคตรเยอะ เนี่ยซาสึเกะ ดูเหมือนว่าเราต้องหาเพชรจากตรงนี้นะแล้วตอนนี้ผมก็ไม่ต้องคลิกเพราะว่าผมเปิด auto ไว้อยู่ผมก็จะ พูดอะไรไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเค หลบต้องสิจะตายอยู่แล้ว โอเคไปต่อ ไปต่อยาวๆเลยเพื่อน เพื่อนเราโคตรเถื่อน one shot เกือบหมด โอ๊ยจะตายโอเคไม่ตาย นะ ขอร้องหลบอยู่ข้างหลังเพื่อน Yes วิธีเอาชนะแบบใหม่ คือเราต้องปล่อยให้เพื่อนเราตีนั่นเอง โอ้ยได้เพชรมา 20,000 แล้ว โอเคทุกคนตอนนี้เรามาถึงเวฟ 40 เป็นที่เรียบร้อย แล้วดูเหมือนเพื่อนผมก็ยัง ชิวๆถึงแม้จริงๆแล้วเขาจะไม่ใช่เพื่อนผมก็ตาม คนนี้แค่นิดเดียวแต่เพื่อนผมจะตายแล้ว เอ้ยดิอย่าเพิ่งตายนะเพื่อนอย่า แค่2เวฟเอง อย่ารีบ โอเคถ้าเพื่อนผมตายผมก็จะตายเหมือนกัน โอเค หวังว่าถ้าเพื่อนผม ตายผมน่าจะรอดหรือเปล่า อุ้ยแบบสุดท้ายแล้ว yes โอเคมาได้ละ ตายแล้วโอเคอีกแค่ ไม่กี่ตัวเท่านั้น 1 2 3 4 5 ตัว ทุกคนผมสังเกตว่าทำไมเพื่อนผมแหลกแปลกๆอ้า โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ยผมตีไม่เข้าเลย นี่ผมรอให้ นี่ เกมพอส yes yes โอเค ผมไปสุ่มแล้ว สุ่มดาบ ผมต้องการ mythical โอเค spin โอเค ไม่มี game pass เปิดได้ทีละรอบ <gasps> epic โอเค นั้นโอเค ขอ regen ของ โอ้โห ได้แต่ common นี่ไง common อีกแล้ว เนี่ย อันนี้ common อุ้ย โอเค ผมไปสุ่มแล้วเกลือเกิน เดี๋ยวผมเก็บเพชรไว้รอบต่อไปดีกว่า โอเค ผมได้ epic มาโคตรเยอะเลย ผมน่าจะอีโวมันได้ โอเค มา ผมอีโวได้แล้ว โอ้โห เกลือจนอีโวได้ โอเค อีโวอีกรอบได้ไหม ได้ด้วย โอเค อีโวได้อีกแล้ว กี่ดาวแล้วเนี่ย2 ดาวแล้วใช่ไหม <laughs> อีโวได้ใช่ไหม 3 ดาวแล้ว ทุกคนผมอยากรู้จริงๆมันจะตันกี่ดาว โอเค ผมได้4 ดาวมา อ๋อ ได้แค่3 ดาว โอเค damage 15จากเอาอ๋อ28 28โอเค ก็ขึ้นมาเกือบ2 เท่า เนี่ย ตอนนี้ผมมีผี กี่ตัว 360 สุ่มได้รอบเดียว เอ้าแล้วผมจะไปกด triple ทำไมเนี่ย อ๋อ รอบละ100โอ้ย ทันจิโร่ มาทำไม เอาเลนโกคุมา โอเค หรือไม่ก็แบ็กโกคูก็ได้นะ แบ็กโกคู ฟรีเซอร์ เกลือ ทันจิโร่อีกแล้ว โอ้ย โอ้ยหมดแล้ว เล่นตั้งนานสุ่มได้อยู่นิดเดียว equip เลย ตีมาดาระดีกว่า โอ้โห โคตรอึด โอ้โห โคตรอึด เดี๋ยวผม ดึง speed อีกรอบเลย เฮ้ยทุกคน ทำไมผมตีมาดาระไม่เข้าแล้ว โอเคเข้า เดี๋ยวนะ ผมเริ่มตีไม่เข้าจริงนะเนี่ย อ้า no.